ช้าก่อนเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมในตัวคลิปวิดีโอกันนั้น ในวันนี้เราจะมาแนะนำร้านเติมเกมคูปอง ROV ดีๆ ร้านเจน้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทาง Top Up Center เปิดบริการมามากกว่า 5 ปี พร้อมระบบเติมคูปองผ่าน Open ID และหลากหลายราคาให้เลือก โอนได้ทั้ง True Money Wallet และบัญชีธนาคาร หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ Welcome to Arena of Valor ครับ ก็สำหรับในคลิปวันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากคลิปก่อนๆนิดนึงนะครับผม เพราะผมจะไม่ได้มาแนะนำแนวทางการเล่นการเล่นเกม หรือว่าสอนเทคนิคตัวละครนะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำ trick ไม่ลับของการจัดเซตไอเทม การออกไอเทมตามสถานการณ์นะผมรวมถึงบอกข้อดีข้อเสียไอเทมแต่ละชิ้นครับว่ามันมีอะไรดีบ้าง มีอะไรเป็นจุดเสียบ้างนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำแค่เฉพาะของ jungle สายกายภาพก่อนแล้วผมจะค่อยๆทำของสายอื่นตามมาตามมานะผมเราก็จะแนะนำแค่เฉพาะไอเทมที่เกี่ยวกับ jungle สายกายภาพที่เขาใช้กันบ่อยๆ หรือว่ายอดฮิตยอดนิยมกันนะครับว่าแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยเริ่มที่รองเท้าครับ
Okay.
Gilded Greaves War Boots แล้วก็ Hermes นี่คือ 3 รองเท้าที่ใช้บ่อยที่สุดในสายป่ากายภาพ ซึ่งผมมองว่าในทั้งหมดเนี่ยมันก็ออกได้หมดเลยครับ ตามตัวละครตามสถานการณ์ด้วย ผมจะแยกประเภทตัวละครเอาไว้แล้วกัน พวก Mobility ก็คือพวกนาครอส พวกอ้อย แล้วก็พวกแพนด้านะครับผม พวกวินวอลก็ลิงคิวเลน แบทแมน อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าสาย DPS ก็จะเป็นเอรันดอร์ carry ป่า หรือไม่ก็เป็นพวกซิเนเทรียอะไรประมาณนี้นะผม นี่ก็จะเป็นสาย DPS นะครับ ซึ่งสาย Wind Walk อ่ะ ส่วนใหญ่จะออกเป็น Hermes Select นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคิวเลนหรือว่าลิงออกเป็น Hermes จะค่อนข้างคุ้มกว่าครับ สาย Wind Walk มันทำให้ตัวคุณเข้าถึงเขาได้ง่าย แล้วก็ gank lane ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผม ต่อมาก็เป็นสาย Mobility พวก Mobility เนี่ยไม่ต้องการให้มีตัวละครมาใช้ skill ขัดมันเท่าไหร่นะผม มันจะทำให้ตัวละครตัวนั้นๆเล่นยากมากครับ เพราะว่าจากที่คุณจะพลิ้วใช่ไหมคุณโดนเขาขัดคุณก็ไม่พลิ้ว บางทีคุณตายด้วยนะผม แล้วพวกตัวที่เป็นสาย Mobility เนี่ยส่วนใหญ่จะตัวบางครับ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมี Gilded Greaves มาช่วย save ชีวิตคุณมากๆนะผม ก็แนะนำให้ออกเป็น
Okay.
Gilded Greaves ไปเลย ส่วนสายกายภาพพวก DPS อะไรประมาณนี้ ผมมองว่า War Boot นะครับผม พวกไบรท์ซินเทรีย carry ป่าออก War Boot ไปเลยครับ แล้วค่อยไปออก Silent Sting ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นซินเทียก็ไม่ต้องออกนะผมซินเทียมีต้าน CC จาก ulti ของมันอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นไม่จำเป็นต้องออกเป็น Silent Sting แต่ carry ป่าส่วนใหญ่ให้ออกนะครับ แล้วก็เอรันดอร์เนี่ย อันนี้ผมขออธิบายนิดนึง เอรันดอร์มันสามารถออกได้ทั้ง Gilded แล้วก็ War Boot เลยนะ แล้วแต่ Game อีกเช่นเคยครับ เพราะเอรันดอร์มันเป็นสายกึ่งๆเลยนะเฮ้ย มันเป็นทั้ง DPS แล้วก็ Mobility ครับ มันเป็นสายผสมอะดังนั้นคุณจะเล่น Gilded หรือว่าจะเล่น War ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำ Gilded มากกว่า เพราะว่ามันค่อนไปทาง Mobility มากกว่านะครับผม เป็นตัวละครที่โดนขัดก็กากเหมือนกันประมาณนี้ครับ ต่อมาเรื่องของไอเทมป่า ไอเทมป่าเนี้ยจริงๆผมควรจะอธิบายก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมอธิบายทีหลังได้ ไอเทมป่าแต่ละชิ้นมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ อันนี้นับแค่สายกายภาพนะ ก็จะมีขวานฟาร์ม Soul Reaver แล้วก็ Fire Stormbow นะผม ใน 3 ชิ้นเนี้ยเซตที่เขายอดฮิตกันมากที่สุดในปัจจุบันจะเป็นในส่วนของรีเวทานครับ ก็คือขวานฟาร์มนะของตัวละครหลายๆตัวเลยส่วนใหญ่จะเล่นเป็นรีเวทานซะมากกว่า Soul Reaver ก็ยังมีครับ แต่เห็นได้น้อยแล้วใน meta อย่างนาครอสเนี้ยทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครเล่นในส่วนของ Soul Reaver กันแล้วนะผมก็เล่นขวานกันเยอะอยู่ แต่ถามว่ายังมีไหมก็ยังมีอยู่ดีนะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับผม ถ้าเป็นขวานเนี่ยใช้กับพวกตัวที่มีแบบ skill ที่ทำให้คุณถึกขึ้นหรือไม่ก็เป็นตัวละครที่มี base เลือดค่อนข้างสูงครับทำให้คุณยืนได้นานนะผม มีเลือดจากป่าก็ทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็เผา creep เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดจะทำให้ฟาร์มได้ไวขึ้นอะไรไวขึ้นไปหมดเลย แต่ว่าข้อเสียคือมันเบาครับผม ค่อนข้างเบากับคนมากๆนะครับ แค่ไอเทม damage ที่คุณออกส่วนใหญ่ยังไม่พอให้ปิด carry ได้ใน combo เดียวเลยครับ บางทีเล่นพวกนาคอสอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นก็ออกตามเกมครับ ขวานฟาร์มเป็นไอเทมที่ออกได้เฉพาะเกมที่ตัว burst เขาเยอะ damage เขาแรง แต่ถ้าเกิดว่าเกมทั่วๆไปที่แบบฮีโร่เขาไม่ได้มันเถื่อนอะไรขนาดนั้นนะออกเป็น Soul Reaver จะคุ้มกว่าครับ ส่วนธนูฟาร์มเป็นสายสำหรับพวก DPS นะผมซินเนสเทรีย carry ป่าไบรท์เอรันดอร์และพวกนี้ออกธนูฟาร์มแน่นอนนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของเจาะเกราะนะ อันนี้หลายคนสงสัยครับโบรเคนมูราแล้วก็ Spear ไหนเจาะแรงสุดนะผม ถ้าพูดถึงเจาะแรงสุดคือมุรามาสะครับ เพราะว่าเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด สมมุติเขามีเกราะ1,000ใช่ไหม คุณเจาะได้ 40% ก็คือคุณเจาะได้ 400 เลยนะผม ซึ่งเจาะได้เยอะมาก แต่ทีนี้ถ้าเป็นโบรเคนเนี้ยมันจะเจาะได้น้อยครับ เพราะว่าต้นเกมเห็นไหมต้นเกมมันก็เพิ่มเจาะเกราะแค่ 40 หน่วยนะผม ซึ่ง 40 หน่วยกับ 400 เนี่ยคือห่างกับมูรามากๆนะครับ แล้วต่อให้มันเองตามเลเวลจริงนะผม late game ไปก็ยังแรงไม่เท่ามูราอยู่ดีครับ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อย่าง late game เนี้ยเราก็น่าจะมีเจาะเกราะสักประมาณ 190 หน่วย ก็ยังไม่ถึง 200 อยู่ดีถูกไหมดังนั้นถ้าให้พูดตามตรงคือมูราจะคุ้มกว่าถ้าเจอสัก fighter หรือว่าแท้งในเกมนั้น 2 ตัวขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าทีมที่คุณเจอเนี่ยเป็นทีมตัวบางทั้งทีมเลยแบบมีแต่ตัวบางป่าเขาก็บาง carry เขาก็บาง mage เขาก็บางคุณก็ออกโบรเคนไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าป่าเขาหนา mage เขาไม่บางมาก คุณออกในส่วนของมูราจะคุ้มกว่าประมาณนี้นะผมส่วนลองกินุสเนี่ยเป็นไอเทมที่เจาะได้
Okay.
แต่ว่าเจาะคนละแบบกับบูราแล้วก็โบรเคนนะ มันเป็นประเภทของการลดเกราะครับ ลดเกราะศัตรูลง 60 หน่วย ซึ่งจะซ้อนทับได้สูงสุด 4 ครั้งแล้วผม มันก็ทำให้คุณลดเกราะเขาได้ แต่ว่าถามว่ามันแรงไหม ไม่ค่อยครับ ผมมองว่า damage ไม่ได้ต่างกับโบรเคนเท่าไหร่ เผลอๆจะเบากว่าด้วย เพราะว่าไอตัวค่า damage ที่ให้มากับตัวไอเทมมันน้อยกว่านะครับผม แต่ว่าข้อดีของมันคือยืนได้นานครับ ซึ่งใช้กับประเภทฟลอเรนติโน นาครอส อะไรพวกนี้จะเหมาะมาก เป็นตัวสายยืน เป็นตัวค้ำไฟอะไรพวกนี้ค่อนข้างเหมาะนะผมกับ Spear of Longinus ผมก็ทำการเซตมาไว้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบสาย DPS เนี่ยก็มุรามาสะประมาณนี้นะผม มุรามาสะแล้วก็โบรเคนสำหรับสาย burst ต่อมาครับก็ ไอเทม damage ชิ้นถัดมาเนี่ย มันจะมีหลากหลายนะ ขึ้นกับตัวละครเลยนะ บางคนบางตัวละครออก Omni Arm บางตัวละครบอกออก Talon นะผม บางตัวละครก็อาจจะไปออกไอ้นี่ก็ได้นะครับ ในส่วนของเนี่ย <laughs> The Morning Star นะครับผม หรือว่าพวก carry ป่าบางตัว เขาก็อาจจะออก Uriel Band ก็ได้ครับ เอามาไว้กันเวท ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขออธิบายแต่ละไอเทมดีๆนะครับผม คือ Omni Arm เนี่ยทำให้คุณใช้ skill ตีแรงขึ้นนะครับ ใช้ skill เสร็จแล้วคุณจะตีแรงครับ เป็นโบนัสความเสียหาย ซึ่งคิดจากพลังโจมตีของคุณ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะได้เต็มพลังโจมตีนะ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าเจาะแทงไม่ค่อยเข้าครับผม เพราะว่ามันจะว่าไอเดียมันก็แค่เป็นตัวเลขอะถ้าคุณอยากจะเน้นละลายแทงให้ออกเป็น Talon ครับ และตัวละครที่ออก Talon ได้ส่วนใหญ่เป็นตัวอะไรก็ carry ป่าเช่นเคยครับ สาย DPS ออก Talon แล้วก็สาย burst ออก Omni Arm นะครับผมสาย burst สายยืนค้ำเนี่ย Omni Arm จะคุ้มครับ Uriel Band นี่เป็นสำหรับสาย DPS ซะส่วนใหญ่นะ คือออกแทน Talon ในบางเกมนะผมถ้าคุณคิดว่าคุณเจอ damage แบบเวทหนักเกินไปรับไม่ไหวประมาณเนี้ย ชิ้นต่อมาครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไอเทม damage ชิ้นสุดท้ายที่ป่าส่วนใหญ่เขาออกกันแล้ว หรือบางคนอาจจะไม่ออกแล้วไปออกเกราะเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะมาเริ่มที่ไอเทม damage ที่ดีที่สุดในสายกายภาพทั้ง 2 ชิ้นก็คือคลิปเซนติแล้วก็ ตัวของเฟเนทูสนะครับผม ซึ่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ คลิปเซนติให้อัตรา critical คุณครับ เอาง่ายๆคือมันของสำหรับสาย cri อะพวกลิงอะไรพวกนี้คิวเลนอะไรพวกนี้ค่อนข้างเหมาะกับคลิปเซนตินะครับผม แต่ว่าเฟเนทูสจะแรงกว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ตัวละครสาย cri นะครับ คุณเป็นตัวละครที่เน้นใช้ skill ตีนะ burst เลยนะครับผม แล้วก็ออกคู่กับ Omni Arm ด้วยเฟเนทูสจะเหมาะกับพวกตัวสาย burst ครับนาคอสด้วงอะไรพวกนี้จะค่อนข้างเหมาะเลยนะ กับซิเนเทียนี่ก็เป็นสาย DPS ก็จริงแต่ก็ไม่ได้เน้น carry ก็ออกเป็นเฟเนทูสก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็น2ไอเทม damage ชิ้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้ที่เหลือจะเป็นเรื่องของไอเทม save ชีวิตครับผม ไอเทม save ชีวิตเนี่ย จริงๆมันก็มีอยู่ไม่เยอะหรอกครับ มันก็จะมี Blade of Eternity Hercules Madness Rock Shield แข็ง เนี่ย ไอตัวของ Arti Off แล้วก็ตัวของ Clear อมตะนะผม Death Sickle ซึ่งให้ผมพูดตามตรงนะ อันนี้เป็น step ออกของที่ผมใช้มาตลอดกาลนานนะผมก็คือออก Blade of Eternity มาก่อน ทีนี้เราไปเซตไว้ครับ เราไปกดซื้อล่วงหน้าไอตัวของเคียวเอาไว้ เสร็จแล้วเรามากลับมาที่ Blade of Eternity เราก็กดซื้อล่วงหน้าไว้หรือไม่ใช่เกินไม่เชิงกดซื้อล่วงหน้ากดให้มันขึ้นกรอบสีเหลืองแบบนี้แล้วทีนี้พอเวลาคุณตายจาก Blade of Eternity นะครับ คุณก็เปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา คุณขาย Blade คุณซื้อเคียว ถ้าทำแบบนี้ตัวละครคุณก็จะรอดตายได้แบบหวุดหวิดเลยครับ ซึ่งเป็น trick ที่ใช้ได้ยัน rank Glorious เลย เพราะว่าต่อให้เขาจะกะจังหวะดียังไง บางทีเขาก็ไม่สามารถทำให้คุณตายได้ด้วย damage ที่บางทีเขาจะไม่พอหรือ skill เขาอาจจะหมดไปแล้ว จากการ burst คุณให้ตาย burst คุณให้เสียเกราะเกิดไปก่อนหน้านั้นนะแต่นั้นการสลับแบบนี้ค่อนข้างจะดีมาก แต่ถ้าเกิดว่า advance ขึ้นมาหน่อยนะผมก็คือ คุณกดเซต Blade of Eternity ไว้ แล้วคุณไปกดเซตแข็งครับ Arctic Orb อันนี้คุณเซตไว้ แล้วทีนี้คุณก็ไปเซตอันนี้ไว้อีกเดี๋ยวสิคุณเซตไว้ 2 ชิ้นเลย ทีนี้พอเราตายใช่ไหม เราขายตัวของ Blade of Eternity ซื้อ Arctic Orb ซื้อ Arctic Orb กดแข็งเสร็จ คุณก็ขายไปซื้อเคียว ซึ่งมือมันต้องไวนิดนึงจะทำแบบนี้ผมบอกตรงๆเลยนะผมเมื่อก่อนผมทำได้ปัจจุบันผมก็ทำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้ฝึกนานแล้วนะ ก็มันขึ้นกับความเคยชินเลยครับ อันเนี้ยคุณต้องใช้ให้เป็นนะครับผม หรือว่าบางคนจะแบบ เออ นี่ก็แหละ Rock Shield Hercules Madness ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับแนวทางการออกไอเทมของป่าสายกายภาพน่าจะมีแค่นี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้ออกอะไรกันมากมายนะครับ ถ้าจะเพิ่มเติมก็คงมีพวกแบบบางตัวที่ออกเป็น Shield of the Lost เนี้ย แต่ก็ไม่เยอะหรอกครับ Shield of the Lost หรือไม่ก็ Medallion of Troy แต่ไม่เยอะครับผม ส่วนใหญ่จะออกเป็น damage ล้วนอยู่แล้ว ดังนั้นหากใครดูคลิปนี้จนจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ